อือฮึ
สังเกตไหมครับเวลาเราไปร้านอาหาร ก่อนหน้านี้เราอาจจะได้ไปเข้านั่งกินกันที่ร้านอาหารค่อนข้างเยอะ
อ่า โอเค
อ่าฮะ เดี๋ยวนี้พนักงานเสิร์ฟเวลาเขามาจดออเดอร์เราครับเขาเริ่มพก iPad มาจดกันละ
ใช่ใช่
แทนที่เขาจะต้องมานั่งจดกระดาษเหมือนแต่ก่อนเนาะเดี๋ยวนี้เขาจิ้ม
อ่าฮะ
iPad กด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 เสร็จปั๊บพอถึงเวลาเช็คบิลเขาเดินไปที่หน้า เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งอาจจะอยู่หน้าร้านกด enter ปั๊บเขารู้เลยว่าเฮ้ย โต๊ะนี้กินอะไรไปบ้าง
อืม
ราคาเท่าไหร่แล้วก็ไม่มั่วด้วย
ใช่แล้วไม่มั่วด้วยเพราะแล้วตอนสั่งอาหารอ่ะพอกดกดปุ๊บเนี่ยจริงๆอ่ะออเดอร์มันวิ่งตรงเข้าไปในร้านในครัวเลย
เข้าไปในครัว ระบบที่เขาใช้ตรงนี้ครับ ปกติเขาเรียกกันว่าระบบ POS หรือ Point of Sale
อืมอืม
นะครับเป็นระบบที่ช่วยในการขายหน้าร้านนั่นเอง เราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะ แต่จริงธุรกิจ SME หลาย ๆ ร้านนะครับ มองง่าย ๆ ระบบร้านกาแฟ ระบบร้าน อาหารตามสั่ง
อืม
นะครับ พวกนี้ต้องใช้ แต่ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วคุณจะเริ่มต้นยังไง มันเริ่มต้นง่าย ๆ เมื่อคุณ รู้จักว่าคลาวด์คืออะไร
อืม
พอคุณรู้ว่าคลาวด์คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาเริ่มค่อยๆดูว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยระบบพวกนี้ครับมันมีของฟรีเยอะแยะมากมายเลยครับ
อืม
เราสามารถที่จะเอาระบบพวกนี้ มาเชื่อมต่อขึ้นสู่ระบบคลาวด์แล้วสามารถที่เอามาใช้งานได้ ง่ายๆผ่านอินเทอร์เน็ต แถมเจ้าของธุรกิจ แทนที่จะต้องมาคอยเดินไปที่ร้านใช่ไหมครับ มาดูว่าเฮ้ยร้านสาขานี้เป็นไงบ้างลูกค้าเยอะไหมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ นั่งอยู่ที่บ้านเปิดคอมพิวเตอร์ตัวเอง สามารถรู้ได้เลยว่ายอดขายแต่ละสาขาเป็นยังไงบ้าง
คือ case study ตรงนี้คืออยู่ในหมวดธุรกิจก็เหมาะสำหรับร้านอาหารที่มีหลายสาขา
ถูกต้อง
นะครับซึ่งเปรียบเทียบนิดนึงก็คือว่า อาจจะเป็นในอดีตเนี่ยบางที่เนี่ยเขาจะส่งข้อมูลย้อนกลับไปหาสำนักงานใหญ่ซึ่งมีเซิร์ฟเวอร์กลางอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับซึ่งก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เขาลงทุนอะไรเงี้ยข้อมูลก็จะไหลมา
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เพราะตอนนี้ร้านอาหารพวกนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อตรงนั้นละ ซอฟต์แวร์ที่ใช้เป็นซอฟต์แวร์ POS ก็จริงมีอุปกรณ์ที่ปลายทางของแต่ละร้านก็จริงแต่ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเรามีการป้อนข้อมูลส่งขึ้นไปเนี่ยตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเครื่องแล้วเราก็ไปเช่า cloud นี่ใครผู้บริการ cloud เราก็ไปเช่าเขาแล้วเราก็สร้างบนเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่บนคลาวด์ตรงนั้น
บนคลาวด์ใช่
รวมถึงข้อมูลฐานข้อมูล database ทั้งหลาย Data ทุกอย่างโยนขึ้นไปตรงนั้นหมดนะครับจากแต่ละสาขา
ใช่ครับ